ที่ทุกวันเนี้ย กูไม่เจริญเพราะใคร ถ้าไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี้เฮ้ย
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่ น่ารักนะครับที่ดูกัน
Chegou a hora,
อยู่ประจำที่ช่อง
solta o som.
Mark AP แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับ
Chegou a hora,
ผม
solta o som.
ท่านผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเสียงผมเปลี่ยนไปก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมถ้าหากใครว่าชอบเสียงแบบนี้ก็บอกผมได้นะคือวันนี้เนี่ยผมเอ่อคลิปนี้เนี่ยผมอัดในมือถือเพราะว่าคอมมันเอ่อเน็ตมันกากเนี่ยผมเน็ตมันกากก็เลยใช้เน็ตมือถืออัดแทนก็แล้วกันหวังว่าคงจะไม่ว่ากันนะถ้าหากว่าเสียงมันเปลี่ยนไปอะไรมันเปลี่ยนไปนั่นเองเนาะโอเคประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับผมวันนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ตัวละครใหม่ท่านผู้ชมตัวละครใหม่สาวสวยมีชื่อว่าอานิต้าอานิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่บินตรงมาจากเซิร์ฟเวอร์บราซิลเลยนะครับก็คือทำมาจากคนจริงๆที่อยู่ในประเทศบราซิลนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นดารานักร้องเนี่ยแหละนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า skill เป็นยังไงนะครับแล้วก็คือเซตตัวอานิต้าเนี่ยมันจะเป็นไม่ใช่แค่แบบตัวละครเฉยๆนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเซตเลยนะครับผมทั้งตัวละครแล้วก็มีพวก item มีของรางวัลต่างๆด้วยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยตัวละครโฮเมอร์เนี่ยน่าจะมาก่อนนะครับแต่ว่าตัวละครโฮเมอร์เนี่ยมันเป็นแค่ตัวละครมันไม่ได้มีเซตอะไรมาแบบเยอะแยะมากมายเหมือนกับเจ้าตัวอานิต้านั่นเองนะครับผมโอเคไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของอานิต้าแล้วก็เซตกันเลยว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมไปกันเลยครับผมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดเซตของตัวละครอานิต้านั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นชุดเซตคือเป็นเซตที่มาคู่กับตัวละครนั่นเองเน่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมทรงผมค่อนข้างที่จะแบบน่ารักมากๆเลยเป็นผมสองสีสีเขียวกับสีทองนะครับแล้วก็มีหูแมวเนี่ยสีดำอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมลักษณะแบบหน้าตาแบบออกฝรั่งฝรั่งมากๆเลยออกไปทางโปรตุเกสอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมแยกได้สี่ชิ้นด้วยกันมีแว่นตาให้ด้วยนะครับผมส่วนทรงผมก็เป็นทรงผมแบบนี้เลยนะครับผมนะทรงผมก็ติดอยู่กับตัวละครนั่นแหละนะครับผมเป็นเซตของมันนั่นเองเนาะอ่ะหน้าตาตัวละครนะครับผมหน้าตาเป็นไงสวยไหมชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับออกแนวเหมือนกับบาร์บี้นิดนึงด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งด้วยนะครับตัวนี้เซตนี้มันเหมือนกับตัวของเล่นในตอนเด็กอะที่เป็นของเล่นผู้หญิงนะครับผมแบบนี้เลยเป็นแบบเทพธิดาอะไรประมาณนี้เนาะเป็นเป็นปีกเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับตัวนี้นั่นเองนะหรือว่ามันมีประวัติอะไรกับชุดนี้หรือเปล่าไอนิต้าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเป็นชุดเหมือนกับชุดนักร้องนะครับแล้วก็นี่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอ่าเหมือนกับยกทรงนะครับผมแล้วก็มีปีกด้านหลังนั่นเองอยากได้อ่าห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมเป็นเซตที่มาคู่กับ อ่าไม่ใช่เซตคู่กับตัวละครแต่ว่าเป็นเซตในกิจกรรมของอานิต้านั่นเองเนาะตัวนี้ก็เป็น เอ เค เลยนะครับผม เอ เค ก็ตามนี้เลยนะครับผมเป็นบวก damage นะครับผม เอ เค ตัวนี้โคตรเท่นะฮะ แล้วก็มีไม้ไม้เบสบอลนะครับผมเป็นไม้เบสบอลที่เกี่ยวกับตัวลำโพงนั่นเองนะครับลักษณะก็อ่าเป็นลำโพงแบบนี้เลยนั่นเองนะแล้วก็จะมีตัว เอส วี ดี นะครับผมบวกอัตราในการยิงบวกความเร็ว reload นะครับผมตัวนี้นี่ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลบน่าจะลบ movement speed เมื่อกี้เป็นลบความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นตัว skin ระเบิดเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมโคตรเท่นะครับนี่ระเบิดเป็นเหมือนกับขวดน้ำหอมในการ์ตูนอะไรประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น Ice Wall นะครับผมเป็น Ice Wall ลายลำโพงเลยนั่นเองนะครับผมก็คือมันเป็นเซตที่เกี่ยวกับนักร้องนะเพราะอานิต้าเขาน่าจะเป็นนักร้องนะครับตัวนี้ก็เป็นท่าเต้นนะครับผมท่าเต้น twerk หรือว่าท่าเต้นสายก้นนั่นเองนะครับผมนี่สายก้นก็มาเป็นคู่กับเซตของตัวละครอานิต้านั่นเองนะครับผมใครรอท่านี้เนี่ยรอได้เลยนะครับผมเมื่อไหร่ที่กิจกรรมตัวละครอานิต้ามันมาเนี่ยเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าลายหัวใจแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมโคตรน่ารักนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโอ้โหรถจี๊ปหมดกันรถจี๊ปเป็นลายสีชมพูแล้วก็ลายเสือดาวโคตรแซ่บอ่ะตัวเนี้ยนะครับโหแล้วก็ล้อมีแบบมีโซ่คล้องด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นกล่องศพหรือว่า loot box นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นแบนเนอร์พวกโปรไฟล์ต่างๆนะครับแล้วก็มีโปรไฟล์ชิบิให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นไงน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็มีลายหน้านะครับผมลายหน้าใส่ได้แค่เฉพาะผู้หญิงเป็นลายหน้าที่มีดาวอยู่ตรงใต้ตานั่นเองเหมือนกับพวกนักร้องพังอะไรประมาณนี้นั่นเองตัวนี้เป็นเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อที่ใส่ได้ทั้งชายแล้วก็เออเอ้ยไม่ใช่เสื้อเนี่ยใส่ได้แค่ผู้ชายนะครับผมแต่ว่าทรงผมเนี่ยใส่ได้แค่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นทรงผมที่ใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเช่นเดียวกันนะครับผมเฮ้ยน่ารักนะท่านผู้ชมมันไม่มันไม่มีทรงผมแบบนี้นานแล้วนะตั้งแต่แบบทรงผมชุดกระต่ายอะนะครับผมก็มีแผ่นทรงแผ่นเสียงให้นะครับผมอันนี้ก็เป็นล็อบบี้นะครับผมเป็นล็อบบี้ของกิจกรรมอานิต้าเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวละครอานิต้าตัวนี้นะครับผมก็คือ skill ของมันเนี่ยจะไม่มี skill นะครับผมก็คือถ้าเราได้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเราจะปลดล็อกช่องความสามารถสามช่องทั้งหมดเลยแล้วก็ความสามารถหลักเนี่ยเราสามารถใส่ตัวอะไรลงไปก็ได้นะครับผมไม่จำจะไม่จำเป็นต้องเล่นตัวละครนั้นถ้าเราจะอยากเล่น skill ของมันนั่นเองก็คือเราสามารถแต่ง skill เองได้เลยทั้งสี่ skill นะครับผมปกติแล้วเนี่ยมันจะสามารถแต่ง skill ได้ สมมติสาม skill นะครับผมเพราะตัวละครหลักเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยมันก็เป็น skill ของมันอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นของที่เปลี่ยนไปตามกิจกรรมของอานิต้านั่นเองสมมุติว่าผมอยากเล่นตัวแคโรลีนเป็นตัวเอ้ยไม่ใช่ตัวอะไรล่ะ ตัวดีเจอโลกเป็นตัวหลักนะครับผมตัวดีเจอโลกเป็นตัวหลักเนาะแต่ว่าผมอยากเล่นตัวผู้หญิงล่ะผมก็ใส่ skill หลักเป็นตัวผู้หญิงเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ ใส่แบบ คือเราจะแบบแต่ง skill ยังไงก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคือใส่ได้หมดนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันน่าจะเข้าใจเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งของที่เปลี่ยนไปก็มีตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนั้นเลยนะครับในส่วนของเจ้าตัวละครใหม่อานิต้านะครับทรงผมก็ถือว่าเท่นะครับผมชุดอะไรก็ถือว่าสวยดีนะครับผมของอะไรต่างๆนานาก็มีตามนั้นเลยนั่นเองถามว่าจะมาตอนไหนน่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่ไม่ถัดไปก็ถัดถัดไปอีกทีนึงนะเพราะว่าเพราะมีกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวอ่า Pixel Fun นะครับผมที่เป็นตัวคาตานะ Pixel Fun ที่ผมได้เคยพูดไว้นั่นเองนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราพูดถึงกิจกรรมในเซิร์ฟไทยกันมาดีกว่าว่ามีอะไรที่ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมจะได้แบบไปสุ่มกันทันเนาะก็มีเพกาซัสพัดถิ่นนะครับตัวนี้เหลือระยะเวลาในการสุ่มอีกสามวันเท่านั้นนะครับผมก็เหลือถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ยถึงวันที่ถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับผมก็น่าจะสักประมาณเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับผมก็ถ้าใครถามว่าพี่ทำไมเพกาซัสพลัดถิ่นเนี่ยตัวสกายวิงมันไม่ได้มาคู่กับตัวท่าเปิดตัวเป็นของรางวัลเดียวกันเหมือนกับเจ้าตัวสกายวิงตัวอื่นต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวสกายวิงม้าเนี่ยเป็นสกายวิงแรกๆเลยก็คือยังไม่มีท่าเปิดตัวยังไม่มีระบบแอนิเมชันเข้ามาในช่วงนั้นนั่นเองนะครับผมและที่เขาเอากลับมาแล้วก็แยกของรางวัลออกกันแบบนี้เนี่ยเพราะว่าจะได้แฟร์นะครับผมจะได้แฟร์กับคนที่เขาสุ่มม้ามาแล้วในกิจกรรมก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมคือถ้าหากเอามารวมกันเนี่ยคนที่สุ่มได้ไปแล้วเนี่ยคนที่คนที่มีม้าอยู่แล้วเนี่ยก็จะหมดเพชรแบบว่าเสียดายเพชรมากกว่าคนที่สุ่มแล้วออกและได้สองอันเลยถ้าหากว่ามันมารวมกันนั่นเองนะครับผมน่าจะเข้าใจเนาะแล้วก็ราคาในการสุ่มก็ก็ตามนี้เลยนะครับผมเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าไปจนถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับผมอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยเป็นกิจกรรมเฟดเวลหรือว่าตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกตู้หนึ่งก็ใกล้จะหมดเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นตู้นี้เลยเป็นศึกสำนักตำนานธาตุนะครับผมตัวนี้ก็ไปสุ่มกันได้ชุดก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับผมจริงๆมันต้องมีท่าเปิดตัวด้วยนะชุดนี้แต่ว่าเอ๊ะมันไม่มีอะสินะครับผมก็มีให้ลุ้นรับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรด้วยแล้วก็โทเค็นสามารถนำไปแลกชุดได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีหอคอยผู้กล้า rampage นะครับผมที่เหลือระยะเวลาอีกสี่วันเท่านั้นผมบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยใครพลาดไปเนี่ยคือพลาดมหันเลยเอาจริงๆป่ะสำหรับผมอะถ้าชุดนี้ใครพลาดคือพลาดมหันเลยเพราะว่าท่าเต้นเนี่ยมันมีท่าเปิดตัวนะครับผมมันมีท่าเปิดตัวพิเศษมากกว่าชุดระดับตำนานสองชุดที่ผ่านมานะครับผมก็คือชุดบูย่ากับตัวอ่ากับตัวชุดคอบราเนี่ยมันไม่ได้มีระบบท่าเต้นใหม่เป็นชุดอุปกรณ์แปลงกายแบบนี้นั่นเองนะครับผมคือผมว่าชุดนี้เนี่ยเอาไปทำคอนเทนต์ได้นะแบบว่าแปลงร่างก่อนเข้าไปในโซนนะครับผมพอเข้าไปแล้วก็กดแปลงอ่าออกมานะครับผมก็ให้เราให้ลุ้นว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่งตัวยังไงอะไรประมาณนี้มันเป็นคอนเทนต์ได้หมดแหละถ้าคนจะทำนะครับผมเป็นชุดที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามแรงค์นะครับผมเปลี่ยนได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ท่าพิเศษก็จะกดปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็น ชุดสีพิเศษนั่นเองแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็การสุ่มนะครับผมมองว่า ส่วนใหญ่เนี่ยหมดกันสักประมาณ สามพัน สี่พัน เพชรนะอันนี้คือส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ส่วนน้อยนะที่จะหมดกันน้อยนะครับผมสำหรับใครที่รหัสที่มีเพชรน้อยๆนะครับผมมันจะสุ่มออกง่ายในส่วนของสามอันแรกนะครับแต่ถ้าใครใครมีเพชรเยอะๆเนี่ยมันจะออกง่ายอยู่สองอันแรกแล้วก็สองอันหลังนี่คือออกยากต้องย่อยเอาสำหรับรหัสผมนะผมพูดถึงรหัสผมนะอันนี้นะครับผมต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับเหลือระยะเวลาการสุ่มอีกสี่วันเท่านั้นนะครับผมก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมน่าจะถึงวันที่หนึ่งนะครับผมถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้าเลยนั่นเองนะครับผมซื้อหนึ่งคุ้มถึงยี่สิบแปดนะครับผมอันนี้คือเขาแบบแยกชงแยกชิ้นอะไรมาด้วยมันเลยเป็นยี่สิบแปดนะครับผมมันเลยแบบดูเยอะนิดนึงเนาะก็ อ่าเป็นตัวระบบท่าเต้นใหม่ที่มีเฉพาะในชุด Rampage United ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ในส่วนตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวอ่าตัวตานะครับผมตัวตาของมันเนาะพอใส่แล้วเนี่ยก็จะมีวงแหวนนะครับผมวงแหวนแบบสัญลักษณ์ Rampage เนี่ยอยู่ตรงพื้นแบบนี้ด้วยนั่นเอง เวลาใส่ตาไฟปิดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เห็นแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีแบบออร่าเท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็น
Chegou a hora,
กำลังใจให้ Mark AP ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วถ้าใครชอบเสียงแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรูช่วงนี้ติดติดมาลีจริงๆนะฮะ
solta o som. Chegou a hora, solta o som.
มั่ว